ข่าวคำนี้เขาบอกให้โดยไม่หวังประโยชน์อะไรกลับคืนมา ให้เพื่อให้ เห็นเด็กกำลังตกน้ำอยู่ เราไปยืนอยู่ขอบบ่อเออเราช่วยมันดีไหมนะเผื่อโตขึ้นมันจะได้ตอบแทนบุญคุณเราอะไรแต่อะไรพอจะคิดตกนะกระโดดลงไปน้ำมันเด็กมันจมน้ำหายไปไหนเราก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ไม่มีเวลาคิดหรอก ไปปั๊บดึงขึ้นมาแล้ว ต่อจากนั้นในชีวิตนี้อาจจะไม่เจอกันอีกเลย ให้เพื่อให้ช่วยเพื่อช่วย นี่คือความหมายของทานัง ถามให้อะไรให้อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องให้เงิน ทุกคนพอติดเงินปั๊บ มีบางคนเริ่มเถียงแล้ว โอ้ยอาจารย์ให้อะไรล่ะผมบอกส่วนเกิน คุณป้าคุณยายคุณพี่คุณน้องอะไรต่ออะไรคุณอาน้าที่นั่งอยู่ในห้องนี้ท่านผู้ว่าท่านแม่ทัพทุกคนมีส่วนเกินเท่านั้น ในรูปแบบของตัว มีบางคนเถียงบอกว่าอาจารย์ ผมจะเอาส่วนเกินที่ไหนข้าวกล่องหม้อยังไม่มีเลย บอกไม่เป็นไร ยิ้มให้คนเขาได้ไหม ได้ไหมยิ้มกันแป้นเลย ใช่ป่ะ ให้กันแล้วไม่มีอะไรจริงๆกระเป๋าก็ ว่างเปล่าข้าวกล่องหม้อไม่มีท้องก็หิวแต่ว่ายิ้มให้คนเขา ให้แล้ว ให้แล้ว ให้ความรู้สึกดีๆกับคนที่อยู่รอบข้าง ให้แล้ว ส่วนเกินเรามีแค่นั้นเราให้แค่นั้น เห็นไหม กุศลบุญเกิดขึ้นแล้ว เนี่ยเพียงแต่ยิ้มนิดเดียวให้คนเขาเนี่ยบุญเกิดแล้วนะ อันนั้นคือความหมายของทานัง ให้โดยไม่หวังอะไรกลับคืนมา หันไปยิ้มตลอดตื่นเช้ามาเจอหน้าคนคนแรกแบบยิ้ม ลองฝึกให้ชินสิ เราจะมีแต่มิตร นี่ขนาดเราไม่หวังอะไรจะกลับคืนมานะ เราก็มีแต่เพื่อนนะ ใช่ไหม คำที่สอง เมื่อกี้บอกแล้วไม่มีใครจำเลย ทานัง ถัดไป สีลัง ศีล ไม่ต้องสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ผมขอท่านทั้งหลายเพียงห้าข้อเท่านั้นคือศีลห้า ไม่ต้องแปดข้อด้วย ขอห้าข้อนี้เท่านั้น ไปยะลานราธิวาสปัตตานีคลุมหัวมาหมดเลย ถามพอถึงศรีลังนี่ปั๊บ ศีลถามชาวอิสลามมีไหมศีลห้า ไม่มี อ่าไม่มีเหรอ ไม่มีจริงนะจริงกินเหล้าได้ป่ะโอ้บริโภค อ้าวของกันสิ แล้วกินไม่ได้ตลอดชีวิตเลยนะ ชาวพุทธนี่ยังมีเอาเข้าพรรษาภาวนาไปสามเดือนเดี๋ยวออกพรรษามาโจ้กันใหม่ ยังยังยังเบาๆยังเบาๆนี่เขา ดื่มไม่ได้ดื่มเมื่อไหร่โดนเมื่อนั้น ได้ของแล้วขโมย ขโมยของโดนอะไรเขาบอก ตัดมือเลย ใช่เปล่าแถวซาอุนี่ขโมยของปั๊บโดนตัดมือเลยเอาสองข้อแล้วสิ เห็นไหม ละเมิดลูกเมียเขา โดนอะไร เดินไปตามถนนนี่คนเอาก้อนหินปาตายได้เลย เอาสามข้อสิ ฆ่าคนบริสุทธิ์นี่ขึ้นนรกก็ตกหรือขึ้นสวรรค์แล้วตกนรกตกนรกทั้งนั้นน่ะ มันไปแปลกันว่าฆ่าคนนู้นได้ขึ้นสวรรค์อะไรมันแปลกันผิดผิด เพราะมันเริ่มเป็นสองขั้นวะ ต้องบอกว่าไอ้นี่ศัตรูของศาสนา แล้วก็ฆ่าเขาขึ้นสวรรค์แต่ระหว่างนั้นคือไม่รู้ว่าไอ้นี่คือชีวิตคนนะ แต่ถ้าเอาถึงบริสุทธิ์เอาแปลตรงๆว่าชีวิตคนชีวิตสัตว์ โดนเท่านั้น ยังไงศีลห้านี่เป็นศีลของมนุษย์ คุณจะนับถือคริสต์ คุณจะนับถืออิสลามศาสนาใดๆในโลกนี้เลยทั้งห้าข้อนี้ยังคงอยู่ เพราะมันเป็นศีลของมนุษย์และพวกเราที่นั่งจะนับถือศาสนาใดเราก็ไม่อยากให้ใครทำกับเราสักข้อใช่ไหม ใช่ป่ะอยากให้คนมาฆ่าเราไหมอยากให้คนขโมยของไหมอยากให้คนโกหกเราไหมอยากให้คนใช้ยาเสพติดกับเราไหม อยากให้คนทำนู่นไม่มีใครอยากหรอก ศีลห้านี่พระเจ้าอยู่หัวปฏิบัติครบถ้วน ผมถวายงานมาอยู่สามสิบกว่าปีนั้นจ้องจับ ดูพระองค์เพื่อจะได้นำไปเป็นแบบอย่างเรา แมลงตัวหนึ่งก็ไม่เคยฆ่า เดินเข้าป่าอย่างนี้แมลงมันเต็มไปหมด ปัด ปัด ไอ้พวกเราไป ไป ไปตบหน้าตัว ออกมาจากป่าอย่างนี้ศพเต็มหน้าเลย พระองค์ท่านงี้ผ่อง ขบวนรถออกปั๊บวิทยุเลยหยุดขบวนสักประเดี๋ยวขอหยุดจับตัวยึกยือก่อนทากหล่นมาติดพระสอ เด็ดออกหยุดรถ ปล่อยข้างทาง ไม่ฆ่าไม่ปาณาติบาต อาจารย์สุเมธก็โดนตึกมันจับ ส่องทากด้วยความเมตตาธรรม เอาไปวางไว้ขอนไม้เหลียวกลับดูเมตตาอีกทีแล้วก็ทืบเปรี้ยงเลย มึงกินเลือดกูกูต้องเอาเลือดมึงคืน <laughs> คิดแบบสามัญมนุษย์ ที่มีโมหะโทสะอาฆาต ปกติวิสัยของมนุษย์ เอาเลือดมึงคืน นี่คือสิ่งที่คิด แต่พอได้สติกลับคืนมาเนี่ยเลือดแตกกระจาย เรากระทืบเขาเราบี้เขา เลือดแตกกระจายบนขอนไม้เอาคืนไหมเอาคืนก็เลียกลับสิ <laughs> ง่ายๆเลียกลับสิ แล้วเราเลียป่ะ เราดูดกลับไหม ใครจะไปเลีย ไม่เอาอ่ะ แล้วเสร็จแล้วชีวิตใครชีวิตมัน เราเป็นอาหารเดินผ่านหน้าเขาเขามาขอเราเลือดสักหยดหนึ่ง ยุงนี่หยดจี๊ดหนึ่งอ่ะ ทากนี่อาจจะเยอะหน่อยอย่างมากสักสองซีซี แล้วเราตายไหม โอเคเราคันๆแสบๆหน่อยนะถึงตายไหม แล้วเมื่อตอนเที่ยงเนี่ย ตอนเที่ยงเนี่ยคุณหยิบอะไรจากจานข้าวใส่ปากคุณน่ะ จำได้หรือเปล่า ฮะ อะไร คุณกินชีวิตเขาเลยนะ เมื่อกี้นี้คุณปิชาเอาปลามาให้สองชิ้น นะเอาชีวิตปลาหนึ่งตัวแล้ว เป็นกุ้งสองตัวสองชีวิตเป็นสามชีวิต ไล่ ลืมแล้ว ไม่เอาบาปกรรมขี้เกียจคิดเลย ฟัดเข้าไปเยอะเลย แล้วผักหญ้านึกว่าไม่มีชีวิตเหรอ อาจารย์บอกเห็ดเยอะเลย เต้าหู้เยอะเลย ผักต้องอะไรไม่รู้ มีชีวิตเท่านั้นน่ะ เห็นไหม นี่เขามาขอเราเนี่ยยุงเข้ามาเอาเลือดนิดหนึ่ง นะทากอีกสักสองซีซี ให้เขาไม่ได้เหลือในเมื่อเรากินชีวิตเขาทุกวันน่ะ พอคิดอย่างนี้แล้วต่อจากนั้นไม่ฆ่าอีกเลย เดินตามรอยพระบาทพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่เอาแล้ว อ๋อ ให้ให้ให้ทานังให้ให้ให้ แต่ก็ไม่ต้องใจบุญถึงขนาดเย็นนี้ไปนอนตากระเบียงเชิญกินตามสบายนะลูกนะอะไรต่ออะไรวันนี้ไปปฏิบัติธรรมมาขอสละร่างกายเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ไข้เลือดออกกิน มาเรื่องนี้ก็ตาย <laughs> ไม่ต้องถึงขนาดนั้น เข้าใจไหมแต่ไม่ไม่ฆ่า ไม่ฆ่า พอไม่ฆ่าปั๊บเนี่ยกุศลจะเกิดขึ้นเยอะเลย ทุกวันนี้มันฆ่าฟันกันรอบโลกเห็นไหม เห็นไหมครับ ทานังสีรัง ข้อที่สาม บอกปั๊บลืมปุ๊บ <laughs> ทานังสีลัง บริ จา คะ บริจาค บริจาคะ ให้อีกแล้วฮะ เออ พวกเราคนเอเชียนี่ชอบให้จังเลย นี่ไงสามล้านกว่าบาทเนี่ยให้ใช่ไหม เห็นไหม ผลพวงจากการให้ทำบุญให้ทำบุญนี่ต้องให้จากเราไปเพื่อทำอะไรสักอย่างให้แล้ว แล้วผมรับก็ไปให้คนอื่นก็ต่อ ผมรับในฐานะมูลนิธิชัยวัฒนาและมูลนิธิชัยวัฒนาท่านก็พระราชทานความช่วยเหลือต่อไปอีกให้ให้ไม่รู้จบ กุศลมันเกิดระหว่างทางนั่นมหาศาล จากสองล้านสามล้านที่ให้มาวันนี้นั่นมันอาจจะช่วยชีวิตคนอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้แม้กระทั่งช่วยสักชีวิตหนึ่งก็คุ้มแล้ว เห็นไหมครับ บริจาคะท่านบอกว่าเสียของเล็กๆไปเพื่อสิ่งที่ใหญ่กว่า เราบริจาคคนละห้าบาทสิบบาทเราได้โรงเรียนหลังเบ้อเร่อเลย เราก็ได้ประโยชน์ลูกหลานเราก็ได้ประโยชน์คนอื่นก็ได้ประโยชน์ด้วย เห็นไหมธรรมะเขไหม บริจาคคนละห้าบาทสิบบาทเราได้โรงพยาบาลหลังเบ้อเร่อเลยใครๆก็มาเอาประโยชน์ได้ ทุกครั้งที่ทำทำอะไรที่ใหญ่กว่าตัวเราอันนั้นจะเข้าข่ายบริจาคค่ะ วันนี้ผมเดินทางไปนี่ผมตัวเล็กๆตัวหนึ่งหนึ่งส่วนหกสิบสองล้าน มาประกอบกิจกรรมอะไรต่ออะไรอันเพื่อคนประโยชน์ส่วนใหญ่ เข้าข่ายบริจาคะแล้ว เราบริจาคเวลาของเราเล็กๆของเรา เพื่อให้กับส่วนรวม ท่านผู้ว่าทำงานให้กับจังหวัดของท่านท่านนายอำเภอทำงานให้อำเภอของท่าน ใหญ่กว่าตัวเราเข้าข่ายบริจาคะ ต้องทำไหม ต้องทำ เพราะถ้าส่วนรวมอยู่ไม่ได้เราอยู่ตรงไหน เราก็ไม่มีที่อยู่ เราไม่รักษาโลกไม่รักษาประเทศเราจะอยู่ที่ไหน แต่ทุกคนจะลืมส่วนรวมตลอดนะนึกว่าตัวเองเราอยู่ได้ด้วยตัวเราเองมันไม่ใช่เราต้องอาศัยลมอาศัยน้ำอาศัยอาศัยอะไรต่ออะไรรอบๆตัวเราเท่านั้นเลยเราเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอที่สุด ต้องอาศัยหมดอาศัยธรรมะอาศัยธรรมชาติอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นต้องรู้จักบริจาคะ ถัดไปคืออะไร อะไร ทานังสีรังบริจาคะ อาชวะ อาชวะคืออะไรซื่อสัตย์สุจริตอย่าโกง จำคำพระเจ้าอยู่หัวได้ไหม ใครทุจริตแม้นิดเดียวขอให้มีอันเป็นไป การทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดในบ้านในเมืองนี้ เกือบร้อยทั้งร้อยกระทำต่อหน้าพระพักตร์ ทำไมผมพูดอย่างนั้น เวลารับรับอะไร <laughs> รับธนบัตรรับแบงก์บนนั้นมีอะไร ทรงจ้องเขม็งมาทุกใบเลย เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ระวังให้ดีนะนับหนึ่งนับใบหนึ่งมีอันเป็นไปนับสองใบมีอันเป็นไปนับหมดปึกเมื่อไหร่ไปแน่ๆ มีมีคนรายงานได้ข่าวว่าเนี่ยอาจารย์ไปบรรยายเงี้ยตอนนี้มันไปสั่งเอาไว้เวลาส่งมอบกรุณาห่อให้มิดชิดด้วย พระเจ้าอยู่หัวจะได้ทอดพระเนตรไม่เห็นนะเอากับมัน <laughs> มันให้ห่อให้มิดชิด <laughs> กลัวว่าเจ้าอยู่หัวจะเห็น ไอ้บางคนไปหนักอยู่กันนั่นเนอะไม่เอาธนบัตรไทย มาให้แลกมาเป็นดอลลาร์ล้วนๆประธานาธิบดีไม่ได้แจ้งเรามาหาทางเลี่ยงไว้อย่างนั้นนะ แต่พอรับปั๊บมันก็บาปแล้วอ่ะ แล้วเสร็จแล้วพอเกิดเรื่องเกิดราวไม่ใช่เฉพาะตัวมันนะโดน ลูกหลานครอบครัวชาติตระกูลไปหมดเลยทั้งคุ้มเหรอ คุ้มเหรอ อาชวะอาชวังซื่อสัตย์สุจริตรักษาไว้เถอะครับ ทำให้เรายืนอยู่ ที่ไหนก็ได้มองหน้าใครก็ได้ จ้องหน้าตาใครก็ได้ไม่ต้องหลบหน้าหลบตา ไม่ต้องกลัวหันหลังให้ใครไม่มีแผลไม่มีอะไรแสดง รักษาความบริสุทธิ์ไว้เถอะครับคุ้ม เชื่อผมดิคุ้ม มัทวะมัทวัง สอนผมบอกแล้วว่าธรรมะสอนแม้กระทั่งมารยาท เมื่อกี้นี่บอกพระเจ้าจะไปยืนดื่มน้ำดื่มท่าไม่ได้ต้องนั่งดื่ม ทศพิธราชธรรมก็ยังสอนมัทวะมัทวัง ให้สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน ผู้ว่านี่ใหญ่ไหม ใหญ่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเนี่ยอย่าทำนิ้วก้อย ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเนี่ยท่านแม่ทัพนี่ใหญ่ไหม ใหญ่ใหญ่ แต่ต้องทำตัวเล็ก พระเจ้าอยู่หัวนี่ใหญ่ไหม ใหญ่ที่สุด ประมุขของประเทศแต่เวลาไหม เสด็จไปไหนคุกเข่าต่อหน้าประชาชน ต้องก้มลงไปคุยกับประชาชน นั่งพับเพียบกลางดินคุยกับประชาชน ภาพผมไม่แสดงความจริงผมมี powerpoint ขี้เกียจถ่ายเป็นภาพที่คุณเห็นมาตลอดเวลาใช่ไหม นั่งพับเพียบอยู่กับ กับพื้น จำได้ว่าตามเสด็จใหม่ๆนี่เมื่อวันนี้ได้ออกทีวีใส่ชุดใหม่เอี่ยมเฟียมกางเกง ก้นขาดหมดเลย <laughs> นั่งอยู่หน้าลูกหลังปรากฏว่าเบียดไปเบียดมาเบียดไปเบียดมา โอเคครับ มีชื่อไหมข้างในไปเขียนชื่อซะ เดี๋ยวกุศลจะไปที่ใครไม่รู้
หนูยังจะโครงการสภากาชาดไทยอะไรอยู่นะคะขอบคุณมาก
ครับ โอเคครับ แล้วส่งเป็นใบเสร็จไปให้ คุณสาริกาสุวรรณสุข บริจาคหนึ่งหมื่นบาท เอาอนุโมทนาด้วยครับ ขอให้มีความสุขความเจริญสมปรารถนาในทุกอย่าง จะยถาสัพพีก็กระไรอยู่เกรงใจพระท่าน <laughs> เดี๋ยวให้ท่านยถาสัพพีเอง มัทวะมัทวังสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน เราเป็นใหญ่ให้ไหนไปไหนไปเรียบๆง่ายๆไม่ต้องมีรถนำรถเนมอะไรไปให้เกะกะลูกตาเกะกะหูก็ นะครับ จะกินจะอยู่จะอะไรต่ออะไรเพราะคนก็เห็นเราใหญ่แล้วไม่ต้องห่วง ถ้าคนมันใหญ่จริงๆมันใหญ่ในตัวแล้ว จากคำที่บุญบารมีเนี่ยมันมีจริง ไม่ต้องแสดง และบุญบารมีเป็นสิ่งที่แสดงไม่ออกด้วย ไม่มีใครตีบทแตกแล้วครับเพราะไม่ใช่ของจริง พระพุทธองค์เนี่ยดูที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ดูปางต่างๆเนี่ยปางต่างๆเป็นอากัปกิริยาของ ความสำรวมทั้งนั้นเลย ใช่ป่ะ ปางสมาธิ ปางจะห้ามญาติหรือปางปางอะไรต่ออะไรปางพระลำพึงปางอะไรปางพระไตรญาติ ทุกอย่างอยู่ในลักษณะถ่อมเนื้อถ่อมตัวเนี่ย ไม่มีปางพระพุทธรูปไหนอืม <laughs> ข้าเจ้านี่ก็ ไม่เกิดมาไม่เคยเห็น ใช่ป่ะดูเนี่ยดูรอบๆเนี่ยปางเงียบสงบนิ่ง เพราะฉะนั้นคนใหญ่จริงๆต้องเงียบต้องสงบต้องนิ่ง เพราะความใหญ่มันปรากฏอยู่ในทีอยู่แล้ว ไม่ต้องแสดงออกถ้าแสดงปั๊บคนก็หมั่นไส้เลยเลยไม่ใหญ่เลย เขาอยากจะกระทืบแทน นะเพราะนั้นไปมัทวะมัทวังดูพระเจ้าอยู่หัวเป็นหลัก ไปไหนเรียบง่ายนั่งพับเพียบกับพื้น นั่งกลางดินลูกลัง คุกเข่าต่อหน้าประชาชนถามทุกสุขก็ เราเป็นข้าราชบริพารต้องปฏิบัติตามนั้นทุกสุขของประชาชนเป็นใหญ่ หาความสุขจากการช่วยเหลือคนอื่น ตบะคือคำถัดไป อยากปฏิบัติความดีนี่ยาก ยาก เพราะว่าเราถูกครอบงำด้วยกิเลสและตัณหา ทุกนาทีเนี่ยกิเลสตัณหาเผลอแวบมันมามันมาคุมเราแล้ว ความอยากความอะไรเผลอแวบมันจะมาคุมเราแล้ว ต้องครองสติอยู่ทุกนาทีเลย แวบเมื่อไหร่มันมาเลยแวบเมื่อไหร่มันมาเลยมันจ้องจับเราจะกินเราจะคุมเราอยู่ตลอดเวลา มันต้องมีตบะตบะหรือตปะเนี่ย ต้องมีความอยากมีความเจตนารมณ์อยากจะปฏิบัติธรรม วันนี้ไม่ใช่คุณเดินเข้ามาถึงโอ้ปฏิบัติธรรมดีธรรมะคุณต้องมาเพราะความเข้มแข็ง ฉันจะทำ ฉันจะปฏิบัติ ต่อไปนี้ที่ พระองค์ท่านสั่งสอนธรรมะทุกข้อสิ่งที่ได้รับฟังวันนี้ถ้าอะไรดีๆฉันจะทำฉันจะทำ ฉันจะทำถ้าเป็นพระสามครั้ง แล้วไม่ใช่สามครั้งแล้วเลิกนะ สามครั้งแล้วปฏิบัตินะ เพราะฉะนั้นต้องการตบะ ตบะนี่เป็นแรงความปรารถนาทำให้เราอยากจะทำนี่แหละมีกำลังใจคอยเสริมคอยส่งให้เราทำ ตบะเสร็จอะไรต่ออะไรครับ หืม อะไรเอ่ย ทานังสีรังบริจาคะอาชวะมัตตวัง ตัปปัง อโกทะไม่โกรธ คุมสติไว้ดี โกรธเมื่อไหร่อย่างบนท้องถนน ฉันสีนั้นเธอสีโน้น ฉันรักคนนี้เธอเกลียดคนนั้น และโกรธะเข้าจับแล้วก็บ้านเมืองแตกสลาย อย่าเลย เราอยู่ด้วยความรักดีกว่า เกลียดใครรักใครเก็บไว้ เป็นสิทธิอันชอบธรรม แต่อย่าเกลียดอย่าโกรธจนกระทั่งทำร้ายบ้านเมืองอันนั้นยอมรับไม่ได้ เกลียดโกรธไม่มีใครไปห้าม เป็นสิ่งที่เราต้องเคารพกัน แต่อย่าเกลียดโกรธซะจนกระทั่งทำลายสิ่งที่อยู่รอบข้างเราหมดนี้ อันนั้นหมายความกำลังทำลายตัวเองอยู่ ไม่ได้ เพราะผลสุดท้าย ทุกอย่างสิ้นสลายหมด มันไม่กระทบกับตัวเฉพาะตัวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นระมัดระวังในข้อนี้อักโกธะอย่าโกรธ นิ่งไว้ ทุกครั้งที่เกิดเดือนตุลาเหตุการณ์เดือนตุลาหนึ่งหก พฤษภาธมิฬพระเจ้าอยู่หัวเตือนเนี่ยเอาสติกลับคืนมานะ ท่านไม่รับสั่งแม้กระทั่งใครผิดใครถูกท่านไม่มีหน้าที่ ท่านไม่มีอำนาจไปชี้ว่าคนเธอผิดเธอถูกเธอไม่ใช่หน้าที่ท่านเตือนอย่างเดียวเอาสติกลับคืนมานะระวังนะบ้านจะพังแล้ว เท่านั้น ที่เหลือไปคิดเอง เห็นไหม อวิหิงสาคำถัดไป อย่าเบียดเบียนกัน เบียดเบียนกันเสร็จแล้วคนมันก็ทุกข์ ทุกข์เสร็จมันก็จะล้างแค้นกลับมาแล้วก็ทุกข์กันไปฆ่ากันไปฆ่ากันมาฆ่ากันไปฆ่ากันมาไม่รู้จบทำลายล้างแค้นกันไปล้างแค้นกันมาแล้วเมื่อไหร่จะจบ นับวันจะมีคนจะชอกช้ำเจ็บตัวกันอยู่ตลอดเวลา ทั่วโลกเลยเวลานี้ล้างผลาญกันหมดเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันมนุษย์มันถึงจุดจบหรือเปล่าไม่รู้ ทุกมุมโลกเลยไปเปิดดูทีวีสิ ไอ้คนนี้วางระเบิดที่นั่นไอ้คนนั้นฆ่าที่นี่คนทำลายนั่นมันเรื่องอะไรผมไม่รู้นะ เหมือนกำลังจะช่วงจะถูกสาปหรืออะไร มนุษย์จะสูญพันธุ์จากการกระทำของมนุษย์กันเองหรือเปล่าไม่รู้สิ อวิหิงสา ท่านสอนมา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีแล้วอย่าเบียดเบียนกันเลย เอาใส่ธรรมะทานังให้กันดีกว่าบริจาคะช่วยกันดีกว่า นะครับอวิหิงสา ขันติ ธรรมาภิบาลสอนครบถ้วน สอนให้เราอดทน ไม่มีชีวิตใครผู้ใด ที่โรยด้วยกลีบกุหลาบเชื่อผมดิ แม้กระทั่งพระคุณเจ้าที่เทศกันมาไล่เนี่ยพระธรรมโกษาจารย์ ขี่องค์ทั้งฆราวาส มีทุกข์มีสุขทั้งนั้น จะเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินจะเป็นท่านแม่ทัพจะเป็นท่านผู้ว่า มันมีทุกข์มีสุขสลับกันมาในชีวิตอย่างเงี้ย ไม่มีใครสุขตลอด ไม่มีใครทุกข์ตลอดมันมาตามจังหวะจากโคน ของมัน ผมเองเหมือนกัน ผมนึกว่าวันที่ผมเกษียณโอ้ยวันนี้พ้นพงหนามแล้วโอ้ยสบายแล้วอะไรไม่จริงหรอก นี่ผ่านมาสิบสามปีเดี๋ยววันไหนบางวันกลิ้งมาแต่เช้าโอ้มีความทุกข์มาแล้วแล้วก็ที่ส่วนตัวไม่ค่อยมีทุกข์เท่าไหร่แล้วหรอ ต้องแบกทุกข์คนอื่นเขา เฉยกับมันนะ ขันติคือเฉยกับมันซะ ทั้งดีทั้งไม่ดีเฉยหมด วิธีฝึกง่ายๆนะ อาจารย์ อาจารย์ได้รับรางวัลนั่นอีกแล้วเหรอ เออ thank you เฉย โอ้ยสมัยก่อนนี่ได้รับวันแรกๆนะโอ้ยเหรอเฮ้ยแหมคึกได้รับรางวัลได้รับดุษฎีบัณฑิตได้รับไปนู่นได้รับไปนี่เดี๋ยวนี้เหรอเออ thank you ขอบใจ เอาไม่เอาเออเอารับรับเดี๋ยวคนได้เขาเสียกำลังใจ อาจารย์ไอ้นั่นมันด่าอาจารย์อีกแล้วเหรอ thank you ฝึกให้ชินยากนะ แต่ถ้าฝึกสำเร็จแล้วมันสงบยังไงก็ไม่รู้บอกจริงๆนะ มีอย่างผมเป็นยายวันนี้เดี๋ยวเอาละ ไอ้พวกไม่รู้นะใครช่างว่าว่าเอาละอาจารย์สุเมธนะพูดบรรยายอย่างนี้เฮงซวยนะไงทำบรรยายธรรมะบรรยายเศรษฐกิจพอเพียงเสร็จแล้วขับเฟอร์รี่กลับบ้านพยายามยัดเยียดรถเฟอร์รี่บ้างอะไรบ้างอะไรไม่รู้ ซึ่งไม่เป็นความจริงเลยแม่อันนี้นะ บอกเขาขับเหมือนกันแต่ไม่ใช่เฟอร์รี่แคมรี่ <laughs> มันลี่ๆเหมือนกัน ไปสนใจทำไมก็ไอ้พวกปากขี้ปากพวกนี้มันด่าได้ด่าไป เราทำดีป่ะเราทำถูกป่ะไปทำร้ายคนด้วยป่ะนี่คือสามข้อถ้าไม่แล้วจบใครจะด่าใครจะว่าขันติเฉยเลย และเฉยทั้งดีและไม่ดี ทำได้ชิน ตอนนี้ชีวิตสงบนิ่ง ใครจะชมก็ฟังเป็นเสียงดนตรีใครจะด่าก็เป็นเสียงดนตรี เพียงแต่ความเร้าใจมันอาจจะต่างกันนิดนึง <laughs> ได้ยินเสียงด่ามันก็เร้าใจมากหน่อย ก็เท่านั้นแหละ อวิโรธนะคำสุดท้าย ความจริง ทั้งสิบข้อนี้ ยึดถือธรรมะ ข้อสุดท้ายก็อาจจะพอแล้วก็ได้ อวิโรธนะแปลว่าอะไรไม่ยอมทำผิดเลย เหมาเลย ธรรมะดีๆจริงๆเลยกลัวว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดลืมเอาข้อสุดท้ายแล้วกันไม่ผิดไม่ยอมทำผิดอวิโรธนะ อวิโรธนะอวิโรธนังไม่ยอมทำผิดนั้น หมายความว่าไม่เพียงแต่ ทำตัวให้ถูกหรือผิดกฎหมายเท่านั้น ไม่ใช่ผิดหรือผิดกฎหมายเดี๋ยวนี้เราได้ยินนะเฮ้ยผมถูกกฎหมายนี่ว่ะ ผมไม่ผิดกฎหมายเนี่ยบางทีมันก็เลี่ยงกฎหมายนะ ไปอ้างกฎหมายแล้วตีความข้างๆตัวแล้วบอกไม่ผิด มี ไอ้นี่มันกินความมากกว่ากฎหมายอีก ผมไปทางใต้ ผมจะระมัดระวังจะไม่จูงหมาเข้าบ้านใคร เพราะว่าเขาถือ ชาวอิสลามเขาถือเขาไม่ชอบให้ใครจูงหมาเข้าบ้าน อย่าว่าแต่หมูเลยหมาก็ไม่เอา ถามว่าผิดกฎหมายไหม ไม่ผิด แต่ผมจูงของผมนะผมอุ้มของผม แต่รู้ว่าเขาไม่ชอบเขาถือไม่ทำ ไปประเพณีบ้านไหนเขาจะทำแล้วเข้าโบสถ์คริสต์ถึงเวลาเขาคุกเข่าไปยืนโดหัวโดงั้นก็ไม่เอา เขาคุกเข่าเราก็คุกเข่าไม่ว่าอะไร เชื่อไม่เชื่อมันอยู่ในใจเราแต่ทำตัวให้เขาเคารพนับถืออย่าให้โกรธขึง ทำตัวให้อยู่ในความถูกต้องตลอดเวลาคือคำว่าอวิโรธนะ ต่อไปนี้จำได้ไหมครับ ถ้าหากการนั่งฟังของพวกท่านทั้งหลายด้วยความอดทน จะได้สักส่วนหนึ่งของสิบข้อไปปฏิบัติ ผมถือว่ากุศลเกิดขึ้นกับตัวผมเอง ในเบื้องต้นและกับพวกท่านทั้งหลายนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เท่านั้นก็ถือว่าเป็นการทำบุญที่พอเพียงแล้วจริงๆ เพราะว่าทุกข้อนั้น เป็นเรื่องดีต่อชาติต่อแผ่นดินทั้งนั้น เพราะฉะนั้นช่วยพระเจ้าอยู่หัวดูแลแผ่นดิน ท่านครองมาด้วยความเหนื่อยยากถึงหกสิบห้าปี ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วต้องท่านแปดสิบสี่พรรษาแล้ว